เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่าย vlog กินข้าวที่สยามกันนะครับ แล้วก็ไปที่สยามสแควร์วันกันเลยนะครับ
사랑을 잘 모르겠어. 이렇게 다가올 줄 난 몰랐어. 내 맘조차도 사랑 앞에서는 내 뜻대로 안 돼. 이럴 줄 알았더라면 처음부터 시작하지도 않았어. 바보처럼 이제 와서야 난 뒤늦은 후회를 하고 있어. 네가 사랑이 되지 않기를 빌었어. 너만은 절대로 아니기를 빌었어. 넌 사랑이 아닐 거라고 수도 없이 나를 속여와서 잠시 스쳐가는 인연이길 바랬어. 아픈 상처만 내게 남겨질 테니까. 하지만 알면서도 너의 모든 것이 욕.
นี่นะครับบรรยากาศร้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในร้านนะฮะเดี๋ยวผมจะนั่งทานที่นี่แหละครับ นี่ครับ ครับขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะฮะ นี่ครับบรรยากาศร้านก็สวยงามมากเลยนะฮะ วันนี้เหมือนจะเป็น birthday ของ วีโอเลตนะฮะก็เลยมี นี่อันนี้ของเราได้แล้วนะครับเมนู สั่งเป็นไอติมสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวไปทานกันที่โต๊ะนะครับ นี่นะครับเป็น birthday ของวีโอเลตนะฮะ เดี๋ยวนั่งกินที่นี่ นี่ครับเขาแถมโปรเจกต์อันนี้มาด้วยนะฮะ เป็นการ์ดแล้วก็ นะครับเป็นใบ Happy Birthday เป็นเมื่อวานนี้นะครับ โอเค นี่ครับ สวยงามครับร้าน นี่ครับไอติมสตรอเบอรี่นะครับก็ได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะลองชิมดูแล้ว เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนะครับโอเค นั่งอยู่ในร้านนะครับ
Wonder what I'll do when the cops come through and the whiskey's run out. 'Cause I've been looking at you since 2:30. Wanna take this downtown. This liquid courage got me way too honest. Put your phone on vibrate, let's catch a vibe, babe, while the sun's down. Hush now, I know we're a little too
นะครับจากที่ลองไอติมของร้าน Kazzya แล้วนะครับก็ ไอติมเขาก็รสใช้ได้นะครับเป็นรสละมุนละมุนผมเลือกเป็นรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมมันก็ มีความละมุนนะฮะแล้วก็ข้อดีก็คือมันหวานน้อยนะครับ ถือว่าให้สัก8เต็ม10นะครับก็เป็นไอติมที่ไม่ค่อยหวานนะครับดีต่อสุขภาพแล้วก็มีความละมุนครับ ร้านต่อไปนะครับจะไปชื่อว่าร้านจากึมซองนะครับอยู่ที่ชั้น 5 ลองเดินขึ้นไปดูกัน ต้องขึ้นไปอีกชั้น อ๋อตอนนี้ชั้น 5นี่นะครับ จากึมซองนะฮะ โอเคครับ
数えきれない想いが生まれても、やがて気づかれないまま消えてゆく世界、たとえ君への
ทุกคนครับคือเมื่อกี้ ผมตั้งใจจะมาเข้าร้าน จากึมซองตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่า <laughs> ผมเข้าผิดร้านนะครับคือกลายเป็นเข้าที่ร้าน หม่าล่าฮอตเกิลตรงนี้แทนนะ ซึ่งมันอยู่ข้างๆกันเลย นะครับเท่ากับว่า แล้วก็ตอนนี้ก็กินไป อิ่มเกือบจะ 100% แล้วนะครับก็เลยอาจจะต้อง ไว้เป็นคราวหน้านะครับจากึมซองต้อง ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยมารีวิวจากึมซงนะอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับ Hot Girl แล้วกัน Hot Girl ที่กินไปเมื่อกี้นะครับก็คือรสชาติก็ถือว่าโอเค นะครับ คือไม่เค็มเกินไปนะครับแล้วก็ความเผ็ดเนี่ยแบบเผ็ดน้อยกำลังดีเลยเหมาะกับผมมากเลยแบบเผ็ดน้อย ก็คือแล้วพวกลูกชิ้นอะไรต่างๆก็รสชาติดีนะฮะถือว่าเนื้อดีก็ให้ประมาณ9เต็ม10เลยนะครับ
ふと見上げた夜空、月がまん丸で綺麗。思わずスマホでパシャ。暗くてよくわかんないけど。